สวัสดีครับ ครั้งนี้เราจะมาอยู่ที่อีเวนต์หยุดพักนั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ใช่หยุดพักธรรมดานะ เป็นหยุดพักแบบที่เก็บของเก่าอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราที่จะมาได้ก็จะมีเลเวล 40 ขึ้นไปนะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็คือใครหลายๆคนที่มาที่นี่เนี่ยก็รู้สึกว่าเหนื่อยใจนะครับ ที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ คนถือมีดนะครับ คือคนถือมีดเนี่ยเขาจะไปตีช่วยเรานะครับ แต่ความจริงแล้วไม่ช่วยแล้วนะครับ เป็นตัวถ่วงซะมากกว่านะครับ ซึ่งผมก็ได้วิธีนี้มาเว้ยจาก YouTube เลยนะครับผมไปช่องไหนไม่รู้แล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ย ให้เรามายืนอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วซอมบี้มันจะตีเราไม่โดนเว้ย นี่เป็นแบบทริคที่แบบโอ้โหโหดมากนะครับ คือเราไม่ต้องใช้ปืนนะเนี่ยผมจะเอาปืนออกนะครับ แล้วก็จะเอาหอกตีให้ดู โอ้โหเกินไปนะครับ ประมาณนี้ แล้วสิ่งที่หนักกว่านั้นก็คือ ในที่นี้เนี่ยเราต้อง มีเสียปืนไปบ้างแหละ ไม่เสียปืนก็เสียมีดไปเยอะนะครับ แต่ครั้งนี้เราจะเสียแค่หอกเท่านั้น แล้วก็จะเสียแค่ธนูเท่านั้นนะครับ ส่วนใหญ่นะ แต่ว่าของผมนี้ก็ไม่ได้เน้นแบบว่าจะใช้ธนูอย่างเดียวนะครับ เหมือนในปกคลิปนะครับผม ก็จะไม่ได้ใช้ธนูเพียงอย่างเดียวนะครับ ก็จะใช้หลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นลูกระเบิดหน่อยนะอันนี้ เราตีไปเรื่อยๆเลยนะ นี่เราต้องแก้เผ็ดหน่อยนะครั้งนี้ แล้วทุกคนก็ทำได้นะครับ ใครๆก็ทำได้ แต่ก่อนเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะมีบั๊กที่เราไปเปิดประตูรถครับ ซึ่งการที่บั๊กนั้นเนี่ยปัจจุบันไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมือใหม่ก็ทำได้นะครับ คราวนี้ก็ลองทำดูนะครับผมนะ ไปหมดแล้ว อ๋อ นั่นไง อีกตัวหนึ่งนะ หอกนี่มันมีความยาวนะครับ เปิด โอ้โห รอดไหมเนี่ย รอดไหม สถานการณ์แบบเมื่อกี้ก็กดออกจากเกมไปได้เลยนะ ปิดหน้าจอออกไปเลย เอาล่ะ เรามาอยู่ในโหมดที่จริงจังกันดีกว่า นี่ครับ เขาก็จะบอกว่า มาทันเวลาพอดีเลย ไปช่วยฉันหาอะไรหน่อยนะครับ นี่แหละ ความอันตรายมันอยู่ตรงนี้แล้ว แล้วก็มายืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ไม่ได้คิดอะไร นั่นไงครับ เมื่อซอมบี้มันมาเจอเราเนี่ย มันจะเจอซอมบี้เจอใครก่อน มันก็จะตีคนนั้นนะครับ นี่ แล้วมันได้เจอเราก่อนแล้วเนี่ย ที่หนักสุดก็คือผมใช้กำปั้นได้เลยนะ เนี่ยนะครับ ซอมบี้มันก็จะเจอเรา มันก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เราไม่ต้องไปใช้ปืน ไม่ต้องใช้อะไรเลย ใช้กำปั้นก็ได้นะครับ อันนี้มันอาจจะช้าไปหน่อยนะครับ ผมก็จะมีลูกระเบิดอยู่ติดนะ <laughs> ติดสักหน่อยนะครับ ประมาณนี้ มันก็จะเข้ามาเรื่อยๆนะ เรารอก่อนนะครับ รอให้มันหมดก่อน โห ดูสู้ชีวิตมากเลยครับ กว่าจะต่อยตายทีละตัว ไม่ไหวแล้วเครียดจัดงานนี้บุ้ม ทีเดียวหมดเลยอะ ซึ่งเราโยนระเบิดเนี่ยมันไม่โดนเรานะครับเหมือนยักษ์ที่แบบซอมบี้ที่มันตีเราเนี่ยมันไม่เป็นอะไรนะอันนี้ก็จะยาวหน่อยนะเราไม่สามารถใช้กำปั้นได้นะ ผมก็จะใช้ธนูยิงแทนนะครับ เผื่อใครสังเกตนะครับตอนนี้จุดสีเขียวๆเนี่ยหรือว่าคนที่แบบไปหาอะไรกับเรานะครับ เนี่ยเขากลับมาแล้วนะครับเขากลับมาอยู่ที่เดิมเรียบร้อยแล้ว ต้องลองใช้บั๊กเลยโอ้ย ยังไม่ได้ยังไม่ได้อะเดี๋ยวต้องลองอีก เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเทคนิคนี้เจ๋งมากใครที่มาแบบนี้ไม่ต้องเสียปืนมากไม่ต้องเสียปืนละงานนี้ ในคลิปนี้ก็จะจบไปแล้วนะครับก็จะมีเนี่ยนะตามนี้เลยนะครับเราก็จะสามารถชนะได้ง่ายๆโดยใช้ธนูนะครับ ยิงไปเลยงานนี้ถ้าปกติแล้วมันใช้ไม่ได้นะครับ คือซอมบี้มันเยอะมากนะใช้ไม่ได้แต่ว่าเราสามารถใช้บั๊กได้นี่ ดูนี่ดูนี่ซะก่อนนะ easy บอกแล้ว และสิ่งที่เราต้องมีก็มีธนูก็ได้นะครับแต่ว่าถ้ากำปั้นเนี่ยมันจะล่อไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็มีลูกระเบิดด้วยก็ยิ่งดีนะครับผม บุ้ม เอาล่ะคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วล่ะผมเพราะว่าก็ไม่ได้มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับข้าวของในกล่องก็ประมาณนี้เหมือนเดิมนะ